ขณะนี้ฉันอยู่ในแผนที่นอตริดและเมื่อสักครู่นี้ฉันได้เห็นคนวิ่งหลังไวๆเข้าไปในเมืองเอาละเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันดูสักหน่อยว่ามีใครอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า ในกรณีที่พวกนายเห็นศัตรูก่อนแบบนี้เราจะเคลื่อนที่เข้าไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็เงียบกริบแต่ว่า <laughs> ตอนนี้ขาของฉันเฮ้ย รีบไปหน่อย เอาละตอนนี้ก็วิ่งเข้ามาภายในเมืองได้แล้วฉันได้ยินเสียงศัตรูแว่วๆอยู่ทางด้านหน้านั่นนั่นไง พวกนายอาจจะเห็นเสียง ฝีเท้าที่ขึ้นมาข้างหน้าเอาละฉันจะค่อยๆอ้อมหลังเข้าไป หัวจึ๊บ อืม <laughs> ตอนนี้ศัตรูน่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเรารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่เหมือนกันพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าฉันจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าเขารู้ว่าเรารู้ว่าเขาเองก็รู้ว่าเราอยู่ที่นี่เฮ้ยช่างมันเถอะ เอาละฉันก็จะทำเป็น เหมือนกับทำกิจกรรมที่ทุกคนทำกันอยู่เป็นประจำนั่นก็คือนั่งจ้องอ่างล้างมือแล้วก็ดูความสะอาดของชักโครกพวกนายอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตาลิงทำไมแกไม่เก็บเสียงให้มิดแล้วก็รอที่จะเล่นงานเขาล่ะแน่นอนว่านี่คือการซ้อนแผนให้ศัตรูนั้นงงงวยโดยการใช้ชีวิตให้ดูปกติเหมือนกับเราไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเขาซึ่งแน่นอนแล้วว่าเรารู้แต่เขาไม่รู้ว่าเรารู้ไงล่ะ <laughs> ฉันเริ่มงงเองแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าตำแหน่งที่แน่นอนของเขาคืออยู่บริเวณประตูด้านหลังฉันจะจัดการ Happy Birthday อย่า มันเป็นยังไง และฉันก็เท้งเต้งนอนตายหงายหลังกลับล็อบบี้ไปเลย <laughs>